สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมราคา300 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมนี่ อันนี้เป็นพระปิดตาห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทิมครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมนี่ได้ไปก็ใช้งานขึ้นแขวนได้เลยนะพี่นะนี่ เป็นปิดตาห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทิมครับผมองค์นี้ผมหมายเลข1ครับผมนี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นหมายเลข1นะครับผมนี่ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข2ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข2นะครับผมองค์นี้ครับผมนี่ ครับ ถูกใจแล้วก็โทรมาปิดกันได้เลยนะพี่นะไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับผมถูกใจแล้วก็โทรมาปิดกันได้เลยครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับผมนี่2องค์500 บาทเท่านั้นครับผมนี่มีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผม นี่ครับนี่จะเป็นหมายเลข2ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข3ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลข3ครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข3ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญอันนี้น่าจะเป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมข้างหลังเป็นหนุมานครับผมนี่เป็นหมายเลข4ครับผม นี่ครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับผมนี่ ต่อโค้ดชัดเจนครับผมนี่ครับ นี่ครับปู่หมุนครับผมนี่ จะเป็นหมายเลข4นะครับผมสำหรับเหรียญนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมนี่เป็นหมายเลข4ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดอันนี้น่าจะรุ่นเบตงนะพี่นะนี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด รุ่นเบตงครับผมหมายเลข5นี่ต่อโค้ดด้านใต้นะครับ344ครับผมนี่ เป็นหมายเลข5ครับผมนี่ แต่รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะ นี่เพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข5ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข6ครับผม นี่เป็นฐานแซมครับผมองค์นี้เป็นหมายเลข6นะครับผม นี่ครับเป็นฐานแซมครับผม หมายเลข6ครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข6ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7ครับผม นี่องค์นี้มีหน้ามีตานะครับผมนี่หมายเลข7ครับผม นี่ครับผมนี่ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เป็นหมายเลข7ครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข7ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข8ครับผม นะครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข8ครับผมองค์นี้ นี่ต้องขออภัยในเสียงฝนด้วยนะพี่นะพอดีฝนกำลังตกเลยครับผมนี่ ฝนกำลังจะตกเลยนะครับผมต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยครับผมนี่ ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข8ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผมนี่อันนี้ลงรักปิดทองครับผมนี่ ลงรักปิดทองครับผมหมายเลข9ครับผมองค์นี้ นี่ครับ ลงรักปิดทองครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข9ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข10ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข10นะครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข10ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผมหมายเลข11ครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมครับผมใน หมายเลข11ครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับหมายเลข11ครับผมราคา300 บาทครับต่อไปเป็นหมายเลข12อันนี้เป็นเหรียญท้าวสุรนารีครับผม หรือเหรียญย่าโมครับผมนี่ปี2537ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข12นะครับผมเหรียญนี้ครับผมนี่ มีต่อโค้ดนะครับผมนี่ท้าวสุรนารีครับผมหรือว่าย่าโมครับผมนี่ เป็นหมายเลข12ครับผมเหรียญนี้ครับผมนี่ ครับ2537ครับผมนี่เหรียญนี้ครับผมราคา300ครับ300 บาทครับผมหมายเลข12ครับผมเอาไปเป็นหมายเลข13อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนครับผมนี่ หมายเลข13นี่พร้อมเลี่ยมเก่าๆมาเลยนะพี่นะพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะนี่ดูเขาเลี่ยมเก่าๆมาเลยครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนครับผม นี่ครับ มันจะเป็นหมายเลข13นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนครับผมนี่ ครับราคา300 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นหมายเลข14อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพิมพาครับผมเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อพิมพานะพี่นะเป็นหมายเลข14ครับผมนี่ ครับ หลวงพ่อพิมพาครับผม นี่ครับหมายเลข14ครับผมราคา300 บาทครับต่อไปเป็นหมายเลข15อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขครับผมพร้อมเลี่ยมเก่าๆมาเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่เหรียญเนื้อหาเก่าๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขครับผม หมายเลข15ครับผมนี่เหรียญนี้ นี่ครับผม นี่ครับหมายเลข15ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข16ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นหมายเลข16นะครับผม นี่ครับหมายเลข16ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข17ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลข17นะครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข17ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข18ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลข 18ครับผม ราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข 19ครับผม นี่ครับ หมายเลข 19ครับผม ราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ 20ครับผมนี่ จะเป็นหมายเลขที่ 20นะครับผมองค์นี้ นี่ครับ หมายเลขที่ 20ครับผม ราคา 300 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ